สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆครับวันนี้หนุ่มสวนจะมาเสนอ เรื่องขยายพันธุ์ต้นไม้หรือว่า ปลูกต้นไม้โดยที่จะไม่เสียทรงพุ่มนะครับเป็นไม้พวกไม้ใบไม้อะไรที่สวยงามนะครับ หนุ่มสวนทำมาสำเร็จแล้วนะครับ อาจจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม ลองไปทำกันเลยนะครับ ครับ นี้เราก็เตรียมดินก่อนนะครับ ดินผสมปลูกเราเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ดินผสมปลูกเรานะฮะ แล้วเราก็นำกระถางมา ครับแล้วก็เอา กาบมะพร้าวนะครับรองข้างล่างนะครับเพื่อจะให้ ระบายน้ำเวลารดน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะครับ ใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นไม้ใบ ชื่อว่าสำเภาทองนะครับ นี่ครับ หนุ่มสวนได้ไปตัดมาแล้วครับนี่ครับ เนี่ย ตัดมาหมดแล้วครับเนี่ยแล้วเราก็จะมาปลูก โดยที่ จะไม่เสียทรงพุ่มใบเราจะไม่เอาออกครับเราจะแต่งออกเนี่ยใบที่เหลืองๆนี่ครับ แต่งนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ออกบ้างนะครับใบสองใบนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ เสียบลงไปเลยครับนี่ครับ เสียบเสร็จแล้วเราก็กดกด กดไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาให้น้ำผ่านได้นี่ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ไหนใบมันเหลืองก็เอาออกใหม่ก็ได้ครับเอานะ นี่ครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็เติมดินเข้าไป เติมดินเข้าไปกดโคนสักนิดๆนะครับให้พอเขาอยู่นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำ นะครับ น้ำที่เตรียมไว้ นี่นะครับท่านผู้ชมครับรดน้ำเลยครับ นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า เวลารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำจะซึมลงไวครับเขาจะออกก้นกระถางนะครับเนี่ย นี่ครับเพราะว่า ไม้เราจะไม่ รากจะไม่แฉะ น้ำก็จะระบายลงข้างล่างดีนะครับ นี่ครับแห้งแล้ว ครับ เรารดน้ำหนเดียวเสร็จแล้วแล้วก็ ถุงที่เราเตรียมไว้นะครับมาลงถุงนะครับ นะครับ ครับเราจะ ที่หนึ่งนะครับ นะครับ ใส่ถุงนะครับ แล้วก็มัด มัดเลยสัก อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามา มัดอีกทีนะครับ เหมือนกับอบถุงให้เขาเกิดรากไวครับ แล้วให้เราให้อากาศอยู่ข้างในแล้วก็ อากาศนอกเราจะไม่ให้เข้าแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเราก็มัดเลย นะครับมัดเลยนะครับ ครับ มัดเสร็จแล้ว เราก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่นะครับ เพราะเขาจะชุ่มในเนี้ย น้ำที่เราลดไปแล้ว เขาจะเป็นไอ้น้ำนี้ทำให้ความชุ่มชื้นในนี้มีนะครับ เราไม่ต้องไปรดน้ำอีก อยู่ประมาณสักสองอาทิตย์หรืออาทิตย์ที่สามนะครับ ใบเขาไม่เหี่ยวแล้วเราก็มาแกะดู แกะดูแล้วก็ตั้งไว้ที่ร่มลำไรนะครับโดนแดดนิดนึงครับผม อันนี้คือเป็น วิธีที่เรา ตัดไม้ใบมา เราไม่ต้องเอาใบออกนะครับไม่ทิ้งใบพอ พอก็ติดมาเขาก็จะสวยงามนะครับเดี๋ยวหนุ่มสวนจะ ให้ดูนะครับที่หนุ่มสวนทำสำเร็จมาแล้วนะครับ อันนี้วางก่อนนะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งครับนี่ต้นนี้นะครับ นี่ครับ หนุ่มสวนทำมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ประมาณสักสองสามอาทิตย์เนี่ยครับ ข้างล่างนี่ก็จะไม่ทิ้งใบเลยครับ นะครับ เขาจะอยู่อย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าออกมาเรียบร้อยแล้วก็ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นทรงพุ่ม สวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้หนุ่มสวนก็จะทำ ทำต่อไปนะครับนี่ครับที่ตัดมาไว้แล้ว นะครับ แล้วก็ทำต่อไปเลย ทำต่อไปเลยนี่นะครับ ใส่ให้พอดีปากกระถางปากก่อน เสร็จแล้วก็ จับเสียบลงไปเลยเนี่ยครับปึ๊บ เสร็จแล้วกดข้างๆนะครับ กดข้างๆแล้วก็เติมดินหน่อยไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ นี่ครับ เนี่ยแค่นี้เราก็ รดน้ำเสร็จแล้วก็ไปใส่ถุงได้ไว้ได้นะครับ นี่ครับ อย่าลืมเอาขุยหรือว่ากาบมะพร้าวรองล่างนะครับ เขาจะได้ระบายน้ำได้ดีนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยดินเนี่ยนะครับ นะครับ อีกต้นหนึ่งก็ลงเลยครับ ปึ๊บก็ให้แล้วกดตรงกลาง ครับแล้วก็เติมเติมดินเข้าไปให้เต็มครับ เสร็จแล้ว วางเลยครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ ทำง่ายๆครับท่านผู้ชมครับท่าน เพื่อนๆครับนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็อันไหนที่มันลึกเหลืออย่างเงี้ยนะครับเราก็ออกแต่งออกเลยครับได้ ไม่เสียทรงครับ ครับแล้วก็ ใส่ไปแล้วกดอย่างเงี้ยนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ นะครับ แล้วก็เป็นไวด้วยครับไม่เราไม่ต้องไปชำแบบ ไม่มีที่ว่าจะใส่ นะครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ เพื่อนๆท่านใด เห็นผมทำแล้วไปทำตามนะครับ ว่ามันง่ายๆอย่างนี้ ก็ได้มีประโยชน์มี ข้อความคิดเห็นยังไงก็ ไลน์ถามหนุ่มสวนมาได้นะครับ ก็ให้กดติดตามและกดให้กำลังใจหนุ่มสวนด้วยครับและคลิปหน้าหนุ่มสวนจะหาอะไรดีๆมา ลงให้ท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ